กับผมนายสุริหงส์ทองนาย
ตอนเย็นเมื่อวาน ด่วนราชการของ เป็นเรื่องเป็นวนะครับต้องรอ ต้องรอ เอ่อ งบประมาณพวกเราได้รับทราบ
เป็นประโยชน์ของเราที่เราไม่ลืมบรรพบุรุษของเรานะครับ แล้วก็เราครับก่อนที่นายกจะเข้ามาดำรงตำแหน่งตอนนี้เป็นข้าราชการวัฒนธรรมตรงนี้มาตลอดแล้วก็อีกอย่างก็
จริงมันมีนะเนี่ย ใช่ไหมครับ ซึ่ง
สร้างสันติสุข บอกอย่างนี้แหละ มีห้าสิบบาทเขาทำห้าสิบบาท
อันนี้อาจจะมีมีแค่คนมาเล แต่ในเบตงเอง ยังไม่มี
ที่ได้กรุณาให้เกียรติ
คิดว่าการส่งเสริมอัตลักษณ์ท้องถิ่นมีความสำคัญอย่างไร ต่อการ
การทำงานร่วมกันบนพื้นฐานการจะพัฒนาอัตลักษณ์นะครับจะนำอัตลักษณ์มาพัฒนาตำบลเราอย่างไรคือบ้านของเธอ เราอยากให้ทุกคนรู้ว่าที่นี่คือพื้นที่ของเรานะ บ้านของเรานะ ถิ่นเกิดของเรานะยอตัวแรกนะครับแปลว่าอยู่เย็นเป็นสุขนะครับ
ค่ะ
รอตัวที่สองยอรอที่ดีต่อกันมาตลอดนะท่านรองเนาะนะครับอ่ะทีนี้ยะรมผมตีความออกมาอย่างนี้ครับตัว Y ตัวแรกเลย
นี่นี่นี่อ่า
โอเค อ่า มีวงกลมด้วยนะ